รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ออกมาพบโลกใหม่ ออกมาฟุดฟิตโฟไฟ เก็บกระเป๋า ใส่รองเท้า แล้วออกมา
สวัสดีครับ มาพบกับรายการ Wink Wink English นะครับ ผมชื่ออดัมนะครับ เป็นอาจารย์ที่คุณเคยเห็นใน YouTube นั่นเองนะครับ วันนี้เรามาดูกันเลยนะครับว่านายกอล์ฟของเราเขาจะพูดยังไงกับเพื่อนชาวต่างชาติของเขานะครับ
Wow, finally, we've arrived at the avenue. This place is so amazing. What are we going to do today?
Shopping.
Chopping.
Yeah, restaurant, restaurant.
Let's
Movie, movie.
Movie.
Hang out, hang out.
Chopping.
โอ้
มาดูกันครับว่าเมื่อกี้เขาพูดอะไรกันเพื่อนชาวต่างชาติก็พูดขึ้นมาว่า Finally, we arrived at the avenue. This place is so amazing. What are we gonna do today? Finally ก็แปลว่าในที่สุด We arrived at the avenue ก็แปลว่าเรามาถึง the avenue นั่นเองนะครับ Arrived at ก็แปลว่ามาถึงนะครับ แต่ถ้ามาถึงสถานที่ขนาดใหญ่ เช่น เมืองหรือประเทศ ก็ใช้คำว่า arrived in. This place is so amazing แปลว่าที่นี่น่าทึ่งมาก Place ก็แปลว่าสถานที่นั่นเองนะครับ Amazing ก็แปลว่าน่าทึ่งหรือน่าพิศวงก็ได้ครับ What are we gonna do today? ก็แปลว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันดี เมื่อนำใจความต่างๆ นี้มารวมกันเป็นประโยคเต็มๆ ก็จะเป็นประโยคว่า Finally, we have arrived at the avenue. This place is so amazing. What are we gonna do today? เขาก็บอกว่าในที่สุดเรามาถึง The Avenue ที่นี่น่าตื่นเต้นมาก วันนี้เราจะทำอะไรกันดี ส่วนสิ่งที่นายก๊อฟพูดกับชาวต่างชาติไปนั้นก็ห้วนไปหน่อยนะครับ ลองตอบเขากลับไปอย่างนี้นะครับ There are many interesting shops and restaurants for people to hang out in.
ที่นี่มีร้านค้าและร้านอาหารที่น่าสนใจอยู่หลายร้าน ให้ผู้คนออกมาพบปะสังสรรค์กัน There are ก็เป็นคำนามพหูพจน์นะครับ ถ้าเอกพจน์ก็จะใช้คำว่า there is ตะกี้ก็บอกว่ามีหลายร้านนะครับ ก็เลยต้องใช้ there are นะครับ Many แปลว่ามากมายนั่นเอง Shop ก็มีหลายความหมายนะครับ ความหมายแรกก็คือซื้อของนั่นเองนะครับ เป็นกริยา แล้วถ้าเป็นคำนามก็แปลว่าร้านค้านั่นเองนะครับ Restaurant ก็แปลว่าร้านอาหารหรือไม่ก็ภัตตาคารนะครับ People ก็แปลว่าผู้คนนะครับคำนี้ก็เป็นพหูพจน์อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคำนี้ไม่ต้องเติม s นะครับ Hang out เป็นภาษาพูดที่ฝรั่งชอบพูดกันนะครับ ใช้เวลาอยู่ที่ที่หนึ่งเป็นเวลานานๆนะครับ หรือที่คนไทยจะพูดกันก็คือเที่ยวเตร่นั่นเองนะครับ ลองพูดตามผมสิครับ There are many interesting shops and restaurants for people to hang out in.
Wow, finally, we've arrived at the Avenue. This place is so amazing. What are we going to do today?
อ๋อ There are many interesting shop and restaurant for people to hang out in.
Anything else? Anything else?
เอลเอลอะไรอ่ะ
Anything else ก็เป็นคำถามครับ หมายถึงว่ามีอะไรอีกไหม ลองตอบเขากลับไปอย่างนี้นะครับ There are movie theaters as well. Movie ก็แปลว่าภาพยนตร์หรือหนังนั่นเองนะครับ เมื่อนำ movie มารวมกับ theater ก็จะกลายเป็น movie theater โรงภาพยนตร์นั่นเองนะครับ As well เป็นคำสร้อย หรือคำลงท้ายประโยคครับ แปลว่าด้วยนะครับ There are movie theaters as well ก็แปลว่าที่นี่มีโรงภาพยนตร์ด้วยนะครับ
There are movie theater as well.
Thank you for taking me to such a good place like this. I'm very impressed. Shall we go?
Let's go. Okay.
ตะกี้เขาตอบกลับมาว่า Thank you for taking me to such a good place like this. I'm very impressed. Thank you ก็แปลว่าขอบคุณนั่นเองครับ Take ก็แปลว่านำหรือพา ก็เป็นกริยาเหมือนกันนะครับ แต่ในประโยคนี้เราก็ใช้คำว่า taking ซึ่งเป็นการเปลี่ยนคำกริยาเป็นคำนามนะครับ โดยการเติม ing นั่นเองนะครับ For taking me จึงแปลว่าสำหรับการพาฉันมานะครับ Such ก็แปลว่าเช่น such a good place like this จึงแปลว่าสถานที่ดีๆ เช่นนี้ impressed ก็แปลว่าประทับใจนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น I'm very impressed ก็แปลว่าฉันประทับใจมาก มาดูรูปประโยคเต็มๆอีกทีหนึ่งนะครับ Thank you for taking me to such a good place like this.
I am very impressed จึงแปลได้ว่าขอบคุณมากที่พาผมมาที่สถานที่ดีๆ เช่นนี้ ผมประทับใจมาก Thank you for taking me to such a good place like this. I am very impressed. ก่อนจากกันวันนี้อดัมก็มีคำศัพท์มาฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ขอบคุณ The Avenue แจ้งวัฒนะสำหรับสถานที่ให้เราถ่ายทำนะครับ พบกันใหม่กับ Wink Wink English พรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับ สวัสดีครับ Entrance ทางเข้า Exit ทางออก Security guard พนักงานรักษาความปลอดภัย Guard house ป้อมยาม Parking pass บัตรจอดรถ Parking lot ที่จอดรถ
ออกมาพบโลกใหม่ ออกมาฟุดฟิตโฟไฟ เก็บกระเป๋า ใส่รองเท้า แล้วออกมา